เอ็ม จี ทุ่มเทพัฒนาเทคโนโลยีแห่งการขับเคลื่อนอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่อย่างเหนือชั้น ด้วยรถยนต์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆเสมอมา และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ เอ็ม จี ได้แนะนำ New MG MAXUS ไนน์ รถ e-MPV ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในเมืองไทย มาเติมเต็มกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยความเหนือชั้นในเรื่องของความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และสมรรถนะสูงสุดในทุกการเดินทาง
เอ็ม จี MAXUS ไนน์ First Full Size Pure Electric เอ็ม พี วี ของอาเซียนคันนี้นะครับ ถูกออกแบบมานะครับบนพื้นฐานของแนวความคิด เอ็ม ไอ เอฟ เอ ครับ อันได้แก่ Maximum Intelligent Friendly และ Artistic นะครับสำหรับการออกแบบของยานยนต์คันนี้นะครับ ถูกออกแบบโดยการใช้พื้นที่นั่งนะครับของผู้โดยสารแถวที่ สอง เป็นศูนย์กลางของการออกแบบครับ นอกจากนี้เรายังสามารถสัมผัสได้นะครับถึงนวัตกรรมรวมถึงการออกแบบนะครับที่มีเอกลักษณ์ทันสมัย และรายละเอียดในทุกๆ วัสดุที่มีความเป็นพรีเมียมทั้งภายในและภายนอกครับ และครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในกลุ่มรถ เอ็ม พี วี นะครับที่ท่านนั้นสามารถที่จะปรับเซตระบบเตือน และปรับระดับการช่วยเหลือการขับขี่ได้อย่างละเอียดทำให้ทุกการเดินทางของท่านนะครับเปรียบเสมือนมี เอ ไอ มาช่วยควบคุมทำให้การเดินทางท่านนั้นมีความปลอดภัยและความผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เอ็ม จี MAXUS ไนน์ อี เอ็ม พี วี คันนี้นะครับ นอกเหนือไปจากการที่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า Dual Panoramic Sunroof ฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับทุกๆ รุ่นแล้วนะครับ ภายในเองครับยังมีเบาะ วี ไอ พี แบบปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบนวด ควบคุมอุณหภูมิ ความอุ่นความเย็นนะครับ และที่ว่ามานี้นะครับก็ถูกควบคุมด้วยทัชสกรีนส่วนตัวอีกด้วยสำหรับภายนอกเองก็มีดีไซน์ระบุชัดเจนนะครับว่า เอ็ม พี วี คันนี้เป็น เอ็ม พี วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านหน้าออกแบบกระจังแบบ อี วี Grille Less Design และไฟ ดี อาร์ แอล ประกายคริสตัล สะท้อนรสนิยมระดับพรีเมียม โดดเด่นด้วยไฟ Daytime Running Light พร้อมระบบเปิดไฟและระบบปรับไฟอัตโนมัติ ชุดกันชนท้ายกับชุดไฟท้าย แอล อี ดี Design Y Shape ออกแบบให้ยาวเต็มพื้นที่ด้านหลัง ทำให้ดูกว้าง โดดเด่น และยังเป็นแสง แอล อี ดี ที่เห็นได้ชัดเจนเวลากลางคืน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential เพิ่มความสง่าเหนือระดับกับเส้นสายโครเมียม เน้นรูปทรงสไตล์ อี เอ็ม พี วี ที่หรูหราที่สุดในคลาส ให้กระจกแบบ Privacy Glass ตัดลดแสงและความร้อนที่จะผ่านเข้ามาเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสาร ด้วยฐานล้อที่ยาวแบบนี้นะครับทำให้ MG MAXUS ไนน์ e-MPV คันนี้นะครับสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ภายในห้องโดยสาร รองรับความสะดวกได้มากกว่า MPV ที่เป็นแบบไฮบริดหรือว่าแบบสันดาปภายในด้วยสำหรับพื้นที่ภายในเองไม่ว่าจะเป็นมิติความกว้าง ความยาวเองก็ดี รวมถึงความสูงเหนือศีรษะนั้นถูกออกแบบมาครับเพื่อให้มีระดับความสะดวกสบายสูงที่สุดสำหรับผู้โดยสาร นอกเหนือไปจากนี้ยังสามารถจัดสรรพื้นที่ให้เพียงพอต่อการเก็บสัมภาระในทุกๆ รูปแบบอีกด้วยครับ MG MAXUS ไนน์ นะครับรองรับ Luxurious Lifestyle ที่มีความหลากหลาย จะไปทำงานก็ได้ จะไปออกงานสังคมก็ได้ ในช่วงวันหยุดจะไปพักผ่อนผ่อนคลายกับครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ภายในห้องโดยสาร MG MAXUS ไนน์ ความโปร่งสบายที่เหนือกว่า ทั้งจากหลังคา Dual Panoramic Sunroof สามารถปรับเอนนอนได้แบบที่นั่ง First Class พร้อมปรับอุณหภูมิภายในเบาะทั้งร้อน เย็น และฟังก์ชันนวดตามสรีระแยก แปด ตำแหน่ง ปรับได้ แปด รูปแบบการนวด โดยทั้งหมดสามารถบันทึกแยกตามสไตล์แบบเฉพาะตัวคุณอิสระทั้งสองที่นั่ง การจัดวางช่องตำแหน่งวางของคอนโซลหน้าเบาะ ช่องต่อปลั๊กไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รองรับการเชื่อมต่อการชาร์จกับ ยู เอส บี Type A และ Type C แบบ Fast Charge และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ภายในรถให้ทุกอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างอิสระในทุกตำแหน่งที่นั่ง จากช่วงฐานล้อที่ยาว พร้อมติดตั้งบานประตูแบบ Electric Sliding Doors ทั้งสองฝั่ง ให้ความสะดวกเข้าออกง่ายกับทุกสรีระของผู้โดยสาร เปิดปิดได้แค่ปลายนิ้วสัมผัส และชุดฝาท้าย Electric Tailgate ให้เปิดง่ายและใช้งานได้สะดวก การออกแบบให้ตำแหน่งนี้ควบคุมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบาย การจัดสรรพื้นที่ ความกว้าง ตำแหน่งการวางขา ถือว่าสามารถตอบโจทย์ผู้โดยสารมากที่สุดเลยนะครับ โดยการใช้ระบบแบบทัชสกรีนหรือว่าสัมผัสแบบส่วนตัวด้วย สามารถที่จะบันทึกฟังก์ชันการปรับหลายๆระบบที่คุณชื่นชอบได้ในหลากหลายรูปแบบการใช้งานนะครับ โดยที่จะมีการบันทึกแยกเป็นเมนูโปรดส่วนตัวของคุณด้วยครับ และส่วนที่นั่งต่อหน้าการออกแบบหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว Virtual Cluster และการแสดงผลฟังก์ชันการใช้งาน เอ ดี เอ เอส Vehicle Info ที พี เอ็ม เอส ให้ผู้ขับขี่เช็คสถานะของตัวรถได้ตลอดเวลา และหน้าจอกลาง สิบสองจุดสาม นิ้ว Center Screen ไอ พี เอส High Definition ความคมชัดสูงพร้อม สามร้อยหกสิบ แคมรา รองรับการเชื่อมต่อความบันเทิงภายในห้องโดยสาร แสดงฟังก์ชันการใช้งานระบบ Apple CarPlay และระบบ Smartphone Connectivity และยังสามารถฟังเพลงออนไลน์ผ่านบลูทูธของอุปกรณ์ส่วนตัวจากทุกตำแหน่งโดยสารภายในตัวรถก็ได้ เพลิดเพลินไปกับ Premium Sound System พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง กล้องระดับ เอช ดี เชื่อมกับกระจกมองหลัง เพิ่มความคมชัดและมุมมองที่กว้างทางด้านท้าย พร้อมฟังก์ชันตัดแสงตอนกลางวัน และลดแสงจ้าจากไฟหน้ารถวิ่งตามแบบอัตโนมัติในตอนกลางคืน และยังให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้โดยสารจากผู้ขับขี่อีกด้วย MG MAXUS ไนน์ ใหม่ ได้พัฒนาขึ้นอีกระดับด้วยระบบ เอ ไอ Pilot Advanced Safety Assist System ระบบความปลอดภัยล่าสุดที่ให้ได้ทั้งเสริมสมรรถนะการขับขี่ ความสะดวกสบาย ให้มีเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดและทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้น ยกระดับมาตรฐานยุโรป ยี่สิบห้า Advanced Synchronized Protection System ในแบบที่เน้นความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร โดยเจ้าของรถเป็นศูนย์กลางในการควบคุมตัวรถ สามารถปรับตั้งระดับการเตือน และควบคุมผู้ขับขี่เกี่ยวกับความปลอดภัย ให้ช่วยควบคุมตัวรถ และคนขับรถได้อย่างละเอียดในทุกระบบ ล่าสุดกับระบบ Driver Fatigue Monitor System ที่จะใช้กล้องตรวจสอบความเหนื่อยล้าและพฤติกรรมการขับขี่ของคนขับโดยอัตโนมัติตลอดเวลา หากเกิดความเสี่ยง ระบบจะมีสัญลักษณ์พร้อมเสียงเตือนให้ผู้โดยสารทราบในทันที ล่าสุดกับระบบ เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control ใหม่ ที่ใช้กล้องและเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดระดับคลื่นมิลลิเมตร ตัวรถจะสามารถปรับความเร็วแบบแปรผัน รักษาระยะห่างจากคันหน้าโดยอัตโนมัติ ทำงานได้ถึงหยุดสนิท และการเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งภายในเมือง ได้ทั้งการตอบสนอง การออกตัว การเบรกที่นุ่มนวล และปลอดภัยยิ่งขึ้นกับระบบ เอ อี บี เอส Autonomous Emergency Braking System ที่จะเตือนก่อนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบ แอล ดี ดับเบิลยู and แอล เค เอ System Lane Departure Warning and Lane Keeping Assist with Lane Change Assist System ทำให้ทุกการเดินทางโดยสารของคุณ ปลอดภัยยิ่งกว่าแม้ไม่ได้ขับขี่ด้วยตัวเอง โครงสร้างตัวถังจุดยึดแบตเตอรี่ พร้อมระบบความปลอดภัยผ่านการทดสอบ Crash Protection การปกป้องผู้โดยสารภายในได้รับมาตรฐานความปลอดภัย Australian เอ็น แคป และ E เอ็น แคป ไฟว์ Star ซึ่งเป็นระดับความปลอดภัยสูงสุดของรถไฟฟ้ายุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดจาก แซก Motor ที่ออกแบบให้ e-MPV คันนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย High Performance พี เอส เอ็ม Motor ที่ทนทานรองรับการใช้งานเดินทางไกล ให้ประสิทธิภาพสูง ด้วยกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์แบบใหม่ eight Layer Hairpin Permanent Magnetic Synchronous Technology ให้ประสิทธิภาพสูง รองรับน้ำหนักรวมผู้โดยสารและรวมสัมภาระ และน้ำหนักลากจูงได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม แบตเตอรี่เทคโนโลยีล่าสุดทนทานและปลอดภัยยิ่งขึ้นขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาว ให้ระยะวิ่งสูงสุดที่ ห้าร้อย สี่สิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นับเป็น High Performance Battery Ternary Lithium Ion เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวที่พร้อมตอบสนองทุกสภาวะการใช้งาน เบาะคนขับแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อม Lumbar Support ปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง ให้ปรับได้พอดีกับทุกสรีระ เพิ่มความกระชับในการควบคุม และลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ส่วนผู้โดยสารตอนหน้าแบบปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง พร้อม Lumbar Support ปรับไฟฟ้าเช่นกัน รองรับ ดี ซี Fast Charging การชาร์จกระแสไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สามสิบหก นาที รองรับกระแสไฟฟ้าในการชาร์จที่บ้านแบบ normal charge ได้แรงและเร็วที่สุดถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จาก ห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงครึ่ง นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับ อี วี Ecosystem ด้วยการขยายสถานีชาร์จอย่างต่อเนื่อง ให้มีจุดชาร์จครอบคลุมทุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ปัจจุบันเรามีสถานี เอ็ม จี Supercharge มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานี สำหรับผมนะครับ เอ็ม จี MAXUS ไนน์ นั้นไม่ใช่เพียงเพียงแค่ เอ็ม พี วี เพื่อการโดยสารแต่เพียงอย่างเดียว ในแง่ความปลอดภัยครับ การที่เราสามารถเซตระบบต่างๆด้วยด้วยตัวเราเองทำให้เราสามารถมั่นใจได้ แม้ว่าเราจะไม่ใช่ผู้ขับขี่ด้วยตัวเอง นอกเหนือไปจากนี้ครับ การที่เป็น อี เอ็ม พี วี ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความเงียบในห้องโดยสารจึงเหนือไปกว่า เอ็ม พี วี อื่น ๆ ที่เคยสัมผัสมาซะอีกนะครับ เอ็ม พี วี คันนี้นะครับ เปรียบเสมือนที่ทำงานเคลื่อนที่ ไม่ว่าช่วงที่เราจะจอดรอเองก็ตามแต่ สามารถทำให้เราทำงานได้เป็นปกติ สามารถใช้เป็นห้องอัดก็ได้ด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากนี้เรายังสามารถได้รับความผ่อนคลายสุด ๆ ด้วยการเอนปรับพื้นที่ และสามารถให้เบาะนวดได้อย่างสะดวกสบายด้วยครับ และด้วยคุณสมบัติเหล่านี้นะครับทำให้ เอ็ม จี MAXUS ไนน์ คันนี้ เปรียบเสมือนกับออฟฟิศที่ทำงานเคลื่อนที่นะครับ ที่ทำให้ทรัพยากรเวลาของท่านทุกวินาทีได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงที่สุดครับ
เอ็ม จี MAXUS ไนน์ พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ในการใช้รถแบบ Luxurious พร้อมความหรูหราเหนือระดับอย่างแท้จริง